สวัสดีค่ะ สาวปากช่องในเยอรมนีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกคลิปเปิดตัวของดานะคะ การพูดอาจจะติดติดขัดขัดไปบ้างนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นน้องใหม่ค่ะกำลังจะฝึกหัดที่จะทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง และใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมนีทำร้านอาหาร แล้วก็ได้พบปะผู้คน มากมาย แล้วทีนี้ก็ได้ติดตามคลิปทาง YouTube มาเยอะ แล้วทีนี้มีความสนใจ โดยมีแรงบันดาลใจก็คือน้องไก่จากสโลวาเนียนะคะ เป็นผู้ช่วยสอนแล้วก็แนะนำเคล็ดลับต่างๆ ตอนนี้ ก็มา อยู่ที่บ้านค่ะ น้องไก่มาจากสโลวาเนีย แล้วก็มาเยี่ยมหาแล้วก็มาสอนการทำคลิปแล้วก็การพูด แต่ยังว่าละค่ะ ก็เขินนะคะ ครั้งแรกในกล้อง อายกล้องแล้วก็อายตัวเองด้วย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไร จะแนะนำเคล็ดลับดีๆ ฝากกดไลค์ หรือไม่ก็คอมเมนต์ คำแนะนำด้วยนะคะ ยังไงก็นะคะ อย่าลืมติดตามสาวปากช่องในเยอรมนีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพี่ดาอีกแล้ว สาวปากช่องในเยอรมนีตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้พี่ดาให้เพื่อนๆดูคลิปเปิดตัวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพี่ดาแล้วเห็นตัวเองค่ะว่ามีอาการเขินอายค่อนข้างเยอะ <laughs> ซึ่งผิดกับตอนนี้ไม่เขินอายค่ะเพื่อนๆนะแต่ว่าพูดผิดพูดถูกยังคงเกือบเหมือนเดิมแต่ว่าก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะชื่อช่องก็บอกนะคะว่าสาวปากช่องในเยอรมนีแปลว่า พี่ดาอยู่ที่เยอรมนีการที่อยู่เยอรมนีพี่ดาไม่ค่อยเจอคนไทยนะคะเพื่อนๆจึงไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยมันก็เลยออกจากแข็งๆการเข้ามาเป็น YouTube มันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ 1ได้นำศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ เพราะพี่ดาคิดว่าการเกิดมา บนโลกนี้แล้วเราได้ทำอะไรเกือบทั้งหมดแล้ว แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ว่าหลายๆคนก็คงคิดเหมือนพี่ดาใช่ไหมคะก็คือการเป็นผู้จัดนำเสนอ การได้เห็นตัวเองการได้ฝึกฝนตัวเองในการพูดในการคิด โดยเฉพาะในทางบวกนะคะพวกเราจะพัฒนาดีขึ้นดีขึ้น ตอนนี้พี่ดาก็จะเล่าต่อไปนะคะว่าการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่ดาตอนนี้ สำเร็จแล้วค่ะช่องสาวปากช่องในเยอรมนีได้ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ดาขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่ดาตลอดมาจนทำให้พี่ดาผ่านนะคะเช่นกันนะคะพี่ดาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนต่อสู้ไปด้วยกันถึงแม้ว่ากฎ ต่อไปสำหรับปีหน้ามันจะหนักมากกว่าเก่านะคะขอให้เราสู้และก็สนุกไปกับมันนะคะไม่ต้องเร่งไม่ต้องไป เร่งรีบมากมายไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะคะไม่งั้นเราจะอะไรท้อเราจะไม่สนุกกับสิ่งที่เราทำขอให้เราทำเป็นเหมือนลักษณะเป็นอะไรล่ะสนุกสนุก อนาคตเราก็จะมีรายได้เข้ามาถึงไม่มากใช่เพื่อนๆไม่มากขอให้งาน การเป็น YouTube ว่าเป็นงานอะไรงานอดิเรกงานเสริมเล็กๆน้อยๆไปนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกคนทำงานหลักประกอบควบคู่กันไปจะดีมากตอนนี้ พี่ดาก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็คือ สาวปากช่องในเยอรมนีเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้พี่ดาเพิ่มช่องเข้ามาอีกหนึ่งช่องก็คือช่องการออกกำลังกายสำหรับสาวใหญ่วัย 50 บวกแบบพี่ดาเนี่ยค่ะตอนนี้พี่ดาตั้งชื่อช่องว่า 50 Fit by ดาก็คือการบริหารร่างกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงฝึกฝนร่างกายเพื่อให้ร่างกายมีความทนทานในการต่อสู้ในการทำหน้าที่การงานในการต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าพี่ดามั่นใจว่าถ้าเราแก่ไปวันใดวันหนึ่งร่างกายเราจะแบบอะไรล่ะมันไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆพี่ดาซึ่งดูแลสุขภาพตัวเองมาตลอดเรื่องอาหารการกินเรื่อง แพทย์ทางเลือกนี่เป็นทางของพี่ดานะคะพี่ดาขอบอกนะคะดังนั้นพี่ดา เรื่องดูแลสุขภาพพี่ดาครบค่ะเต็มร้อยนะคะเกินร้อยค่ะ ซึ่งมันต้องประกอบควบคู่กับการเคลื่อนไหวออกกำลังกายตอนนี้พี่ดาจึงได้ทำช่องออกกำลังกายซึ่งพี่ดาก็สนุกกับมันมากนะคะเพราะว่าพี่ดาคิดว่าถ้าเราไม่ทำมันก็จะมีไขมันสะสมซึ่งพี่ดาก็ยังมีไขมันสะสมอยู่เยอะนะคะเพื่อนๆตรงแขนตรงท้องเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ พี่ดาก็จะเอาออกให้ได้นะคะเดี๋ยวพี่ดาจะให้ดูนะคะช่องออกกำลังกายของพี่ดา
ก่อนจะไปดูคลิปออกกำลังกายมาดูคลิป TikTok ให้สบายอารมณ์กันก่อนนะคะเพื่อนๆ
หน้าด้าน สังคมทุกวันเนี้ย โหดร้ายจะตายไปค่ะ ถ้าหน้าบางก็อยู่ยากสิคะ จะว่าไป คุณน้าก็ยุคบุกเบิกนะคะ
สวัสดีกับเพื่อนๆวันนี้พบกับพี่ดาในยุทธการเจาะห่วงยางรีดไขมันสร้างกล้ามเนื้อร่อง 11 วันนี้พี่ดาจะพาเพื่อนๆมาเผาผลาญทั่วร่างกายนะคะด้วยท่าของพี่ดาเริ่มไปกับพี่ดานะคะ
1 2
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับพี่ดาในยุทธการเจาะห่วงยางเป็นคลิปที่ 24 แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำทั้งหมดด้วยกัน 4 ท่า ท่าละ 4 เซต
นี่คือสถานที่ออกกำลังกายของพี่ดาหลังจากที่ดาเปิดช่อง 50 Fit ก็คือบริหารร่างกายสำหรับสาวใหญ่วัย 50 บวกอย่างพี่ดานะคะ ก็คือค้นพบตัวเอง ก็คือเป็นคนที่รักการออกกำลังกายรักสุขภาพมาบวกกันกับการทำสวนผักปลูก กินเองใช้เองนะคะเพื่อนๆดูสิคะสวนผักของพี่ดาก็ยังมีสลัดอยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นเดือนจะสิ้นเดือนของNovember อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆก็ยังมีสลัดให้ชมเชยนะคะเขาก็สู้ไปกับพี่ดานะคะเพื่อนๆดูความสวยงามของเขานะคะ ทั้งหมดนี้คือผลงานของพี่ดาสาวปากช่องในเยอรมนี 50 Fit by ดาสาวปากช่องในเยอรมนีคือการแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองรู้ คือการเป็นผู้ให้ 50 Fit by ดาก็คือให้ตัวเองก่อนให้ร่างกายที่แข็งแรงพยายามทดสอบพิสูจน์ว่าตัวเองจะทำได้ไหมถ้าเพื่อนๆสนใจและเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็คือเป็นผู้ให้เหมือนกันนะคะ แห่งการออกกำลังกายก็คือ 50 Fit ค่ะ จากอดีตค่ะเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้สมัยนี้โลกออนไลน์อินเทอร์เน็ต Facebook YouTube เราสามารถค้นคว้าข้อมูลต่างๆได้จากคนที่เป็นคน ชมเป็นผู้ชมตอนนี้กลับกลายมาเป็นผู้เสนอนะคะเพื่อนๆผู้นำเสนอผู้จัดพูดง่ายๆก็คือผู้จัดนะคะจากเมื่อก่อน มือสมัครเล่น ว่าที่ YouTube ตอนนี้พี่ดาสาวปากช่องในเยอรมนีเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วค่ะตอนนี้ผ่านกฎยังไงพี่ดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่ดาตลอดมาอย่าลืมนะคะมีอีกช่องค่ะ 50 Fit by ดา ต่อไปพี่ดาจะทำหุ่นของตัวเองเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนสาวใหญ่วัย50บวกคนนี้จะเดินไปได้ขนาดไหนมาเดินไปกับพี่ดานะคะวันนี้พี่ดาขอตัวลาก่อนนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ